สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นส่วนของวันพ่อนะครับยังไงก็ขอให้คุณพ่อของทุกๆคนเนี่ยก็มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวกันละกันนะครับและใครที่ยังไม่พาคุณพ่อไปรับประทานอาหารเนี่ยก็อย่าลืมพากันไปด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมผมหาข่าวสารจากสื่อต่างประเทศมาแปลให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับก็จะเป็นส่วนของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีอะไรมาฝากทุกๆคนกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวัน นี้พร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะล่าสุดแกรี่เนวิลก็ได้ออกมาตัดพ้อนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะชมเกมของปีศาจแดงอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็สำหรับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าสวนทางกันกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะเคยเป็นมหาอำนาจลูกหนังที่ขับเคี่ยวมาตลอดในประมาณสัก 20 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ณช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีแบบสุดๆนะครับสวนทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางสกายสปอร์ตเนี่ยก็ได้สอบถามไปที่แกรี่เนวิลนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างล่ะที่ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันสวนทางกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน แกรี่เนวิลนะครับก็บอกประมาณว่าโอ้สำหรับเรื่องนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเลยนะผมเนี่ยเอื่อมละอาสุดๆผมเบื่อทีมของตัวผมเองมากๆผมไม่อยากที่จะทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเกมของปีศาจแดงอีกต่อไปแล้ว ผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้มันไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยผมไม่อยากจะเปิดทีวีแล้วนั่งดูเกมของพวกเขานี่แหละมันคือคำตอบที่น่าเศร้าที่สุดของผมณปัจจุบันนี้และผมก็ไม่อยากที่จะพูดถึงมันแล้วในหลังจากนี้ผมอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปไวๆซะจริงๆแกรี่เนวิลก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับนะก็สำหรับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลนะครับในประมาณวันที่ 17 นะครับก็จะโคจรมาเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทั้ง2ทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ชมแล้วก็อยู่เชียร์กันด้วยนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมันหรือเปล่าอีกหนึ่งนัดนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโดมินิกโซบอสไลกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าภูมิใจมากๆนะครับที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะคู่แข่งได้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับในเกมล่าสุดที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มตอนแรกก็เกือบที่จะแพ้คาบ้านแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คืออยู่ดีๆเนี่ยก็กลายเป็นสโมสรลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะได้ที่4-3ในช่วงท้ายเกมที่เป็นลูกชี้เป็นชี้ตายของเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับก็รับ3แต้มแล้วก็กระโดดขึ้นมาอยู่ที่2ในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนะครับประเด็นก็คือหลังเกมนะครับทางลิเวอร์พูลเอโคก็ได้สอบถามไปที่โดมินิกโซบอสไลนะครับว่า เกมเนี่ยมันออกมาเกือบที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อยู่แล้วเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างล่ะ โซบอสไลน์นะครับก็บอกประมาณว่า โอ้โหผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ สโมสรลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆมันไม่ใช่ว่าทุกทีมที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้เราเหมือนกับว่าเราเนี่ยตายไปแล้วแท้ๆและเราก็ฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพภายในช่วงเวลาเพียงแค่10นาทีเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอธิบายได้มากกว่าที่จะสาธยายเป็นคำพูด เราเนี่ยสนุกสนานกันมากๆกับผลการแข่งขันที่มันจบลง ในหลังจากนี้เราก็คงจะต้องโฟกัสในเกมการแข่งขัน เราจะต้องเอาชนะในทุกๆเกมหลังจากนี้โดยเฉพาะในเดือนธันวาคมเราจะต้องพยายามกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์แต่ความจริงก็คือ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเพราะเดือนธันวาคมเรามีคิวที่จะต้องเจอกับ2ทีมยักษ์ใหญ่นั่นก็คืออาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดังนั้นเลยผมคิดว่าเราห้ามที่จะประมาทเราจะต้องโฟกัสกับทุกๆเกมในหลังจากนี้ โดมินิกโซบอสไลก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับตอนนี้โดมินิกโซบอสไลก็ยังคง ไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะฟอร์มไม่ดีแต่ก็ออกมาบอกว่าศึกแดงเดือดมันเป็นเกมใหญ่อีกหนึ่งเกมนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจ้าโจโกเมสกันต่อเลยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะลอกเลียนแบบสไตล์การเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าโจโกเมสนะครับในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับฟูลแลมเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้จัดการส่งเขาลงสนามไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยนะครับซึ่งมันก็มีบทวิพากษ์วิจารณ์หลังเกมนะครับว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยยังคงต้องพัฒนาอีกมากถ้าหากจะเล่นในตำแหน่งนี้แบบประจำถาวรแล้วก็ลงแทนไอ้เจ้าเทรนต์นะครับเพราะ สไตล์การเล่นหรือว่าการเปิดบอลเนี่ยยังไม่เฉียบคมเท่าเทรนต์นะ ซึ่งหลังเกมนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลแอคโคเนี่ยไปสอบถามโกเมสด้วยนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง ที่หลายๆคนเนี่ยเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ โจโกเมสก็บอกประมาณว่าทุกคนเนี่ยรู้ดีว่าเทรนต์เขาสามารถจ่ายบอลได้ในแบบระดับโลกและผมเนี่ยก็คิดอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนเปรียบเทียบผมกับเขาแต่ประเด็นก็คือผมไม่สามารถที่จะเปิดบอลได้แบบที่เขาทำได้หรอก เรื่องนี้ผมต้องยอมรับ แต่ผมก็มั่นใจว่าผมมีอย่างอื่นที่อาจจะทำได้ดีกว่าเขาหรืออาจจะอยู่ในระดับเดียวกับเขามันไม่มีหรอกนะนักเตะที่จะมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกันแบบเด๊ะๆสำหรับผมเนี่ยก็คือการพยายามสร้างสมดุลให้กับทีมผมพยายามที่จะเข้าใจบทบาทของผมตามที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการตอนนี้ผมโฟกัสไปที่เรื่องของการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ นั่นคือสิ่งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปพยายามจะให้ผมทำซึ่งผมก็คงจะต้องพยายามหาตัวตนและสไตล์การเล่นที่เป็นของผมให้ได้ถ้าหากจะลงเล่นในตำแหน่งนี้แบบประจำและถาวรมันน่าจะเป็นผลประโยชน์กับทีมได้ดีที่สุด โจโกเมสก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันกับข่าวของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าทาง FA เนี่ยได้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกับพฤติกรรมเกมล่าสุดที่ทางนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปกดดันกรรมการในเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับข่าวนี้นะครับต้องขอเท้าความไปถึงเกมที่ทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เสมอกันไปที่3-3นะเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นเล็กๆนะครับในช่วงที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเกือบที่จะได้ประตูที่4นะครับแต่อยู่ดีๆกรรมการก็ดันเป่านกหวีดเอาซะดื้อๆนะครับแล้วก็มาบอกให้เริ่มเล่นกันใหม่เพราะมันมีจังหวะฟาวล์ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งจังหวะฟาวล์เนี่ยจริงๆมันก็ถือเป็นลูกได้เปรียบแล้วก็เล่นกันไปแล้วนะครับแต่อยู่ดีกรรมการก็เหมือนกับความรู้สึกช้าแล้วก็มาเป่าให้ย้อนหลังซะอย่างนั้นซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันก็ทำให้นักเตะหลายๆคนของซิตี้เนี่ยลุมไปกดดันกรรมการอย่างหนักเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะอ้าปากมาทีนี่อย่างกินหัวกรรมการนะครับและสุดท้ายนะครับในจังหวะนี้เนี่ยทาง FA ก็ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปง่ายๆนะครับได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบและจะมีบทลงโทษสำหรับเรือใบสีฟ้าในหลังจากนี้นะครับเพียงแต่ว่าบทลงโทษเนี่ยในตอนนี้ ยังไม่มีการประกาศออกมานะครับว่าพวกเขาจะลงโทษแบบไหนอาจจะเป็นประมาณว่าตัดเงินอะไรประมาณนี้เสียมากกว่านะครับหรืออาจจะมีการสั่งแบนนักเตะอย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์สัก 1-2 เกมอะไรประมาณนี้นะครับมันคงจะไม่ไปถึงการตัดแต้มอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นมันรุนแรงเกินไปนะซึ่งเอาตรงๆนะครับข่าวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ดันโดนแบนหรือนักเตะตัวหลักของซิตี้เนี่ยโดนแบนนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าขุมกำลังของซิตี้เนี่ยอาจจะมีสั่นคลอนได้นะครับและตอนนี้ก็กำลังเป็นหนึ่งทีมที่กำลังลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเคียงคู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากขาดฮาแลนด์ไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซิตี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างน่ากังวลเลยนะครับและน่าจะเป็นผลประโยชน์กับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันพ่อนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับใครกดแล้วก็กราบขอบพระคุณมากและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของกระผมแล้วขอลากันเลยกันละกันนะครับสวัสดีและสวีดัสครับ